โรงเรียนบ้านริมลาว ตำบลป่าอ้อดอนชัย จังหวัดเชียงราย ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมรักการอ่าน อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเข้าร่วมโครงการเพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ในตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ เช่น แก้วจอมซน แก้วจอมแก่น ซึ่งมีภาพการ์ตูนที่เด็กนักเรียนชื่นชอบอีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะ โรงเรียนมีการจัดมุมหนังสือพระราชนิพนธ์ ให้นักเรียนคอยหยิบอ่านในเรื่องที่ตัวเองสนใจ นักเรียนที่เดินผ่านไปผ่านมา เมื่อมีเวลาว่างก็สามารถมาค้นคว้า มาหยิบอ่านได้ตามจุดต่างๆ ที่บริเวณหน้าห้องเรียนในแต่ละอาคารเรียน ตามความสนใจของตัวเองด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าเด็กๆ ชื่นชอบหนังสือมากๆ เลยนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล คุณครูจะให้เด็กๆ เลือกหนังสือที่ตัวเองชอบ แล้วคุณครูจะอ่านหนังสือให้เด็กๆ ฟัง จากนั้นเด็กๆ จะมีการฝึกสรุปเนื้อหาที่ตัวเองฟัง แล้ววาดภาพบันทึกสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ ลงบนสมุดบันทึกรักการอ่านของตัวเองค่ะ และคุณครูจะไปอ่านหนังสือทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือพระราชนิพนธ์ แล้วนำมาสรุปให้เด็กๆ ฟังอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้ครูที่โรงเรียนเหมือนกันค่ะ จะศึกษาเนื้อหาที่หนังสือพระราชนิพนธ์ และนำมาสรุปทำสื่อสวยๆ ให้เด็กๆ นักเรียนได้เข้าใจง่าย กระชับ และใช้นวัตกรรมบันไดงูของโรงเรียนมาช่วยส่งเสริมด้วยนะคะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมการอ่านนิทานให้เพื่อนฟังค่ะ
และสื่อเทคโนโลยีที่นำมาบูรณาการในการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมที่ทางโรงเรียนของเราจัดขึ้นก็คือ กิจกรรมตอบคำถามตามรอยพระจริยวัตรโดยใช้ Google Form ในการตอบคำถามค่ะ โดยนักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งนักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมากในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เด็กๆ ชื่นชอบเทคโนโลยีสมัยใหม่มากเลยค่ะ
กิจกรรมตอบคำถามตามรอยพระจริยวัตร
โรงเรียนบ้านริมลาวขอขอบคุณค่ะ